สวัสดีครับ คุณเคยสังเกตไหมว่าคู่รักของคุณในอดีตมีลักษณะคล้ายกันอย่างน่าแปลก บางคนบอกว่าพวกเขาคบกับคนที่ทำให้รู้สึกเหมือนเดิม ทั้งๆที่เป็นคนละคน บางครั้งมันดูเหมือนโชคชะตา แต่จริง ๆ แล้วมันอาจเกี่ยวข้องกับรูปแบบความสัมพันธ์ในจิตใต้สำนึกของเรา ผมเคยถามเพื่อนว่าทำไมแฟนของนายทุกคนถึงชอบเลี้ยงแมวเหมือนกัน เขาหัวเราะแล้วตอบว่าคงเพราะฉันชอบคนที่รักสัตว์ แต่เมื่อคุยต่อเราพบว่าพวกเขามีลักษณะนิสัยอื่น ๆ คล้ายกันมาก รวมถึงวิธีแสดงความรักที่เหมือนกันอย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องนี้ทำให้ผมสงสัยว่าทำไมเราถึงมักจะเลือกคนรักแบบเดิมๆ และถ้าเป็นรูปแบบที่ทำให้เราเจ็บปวด เราจะหยุดวงจรนี้ได้อย่างไร จิตวิทยาบอกว่า คนเรามีแนวโน้มจะดึงดูดคนที่ทำให้เรารู้สึกคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นลักษณะนิสัย รูปแบบการสื่อสารหรือพลังงานบางอย่าง มันมีพื้นฐานจากประสบการณ์ในวัยเด็ก ความเชื่อเกี่ยวกับความรัก และแบบแผนการแนบอันหรือ attachment style เราอาจไม่รู้ตัวว่ากำลังหาคนที่ตรงกับบทบาทบางอย่างในชีวิต เช่น การหาคนที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นผู้ให้หรือผู้รับเสมอ หากเราไม่ตระหนักถึงรูปแบบนี้ เราอาจคบกับคนที่ไม่เหมาะสมซ้ำๆ จนกลายเป็นวงจรที่ทำให้เราตั้งคำถามว่าทำไมถึงเจอแต่ความสัมพันธ์แบบเดิมๆ ความเข้าใจผิดทั่วไปคือคิดว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือกคนรัก แต่มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิต หรือคิดว่าเราต้องหาคนที่ตรงกับสเปคเชิงลักษณะภายนอก ขณะที่ละเลยความเข้ากันได้ด้านอารมณ์และค่านิยม อีกความเข้าใจผิดคือ คิดว่าถ้าเปลี่ยนคนรักแล้วรูปแบบจะหายไป แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนความเข้าใจตัวเอง รูปแบบเดิมอาจตามไปกับคนใหม่ แล้วเราจะเข้าใจและเปลี่ยนรูปแบบความรักซ้ำๆได้อย่างไร มาดูขั้นตอนเหล่านี้ครับ หนึ่ง. สังเกตรูปแบบและลักษณะซ้ำ ลองเขียนลักษณะของคนรักในอดีต เช่น วิธีแสดงความรัก การตอบสนองเมื่อทะเลาะกัน หรือบทบาทของคุณในความสัมพันธ์ คุณอาจพบว่าเขาทุกคนมักไม่ฟังเวลาเราพูด หรือคุณชอบรับผิดชอบแทนอีกฝ่ายมากเกินไป การเห็นรูปแบบชัดเจนขึ้นทำให้คุณรู้ว่าจะต้องปรับอะไร สอง. สำรวจรากฐานจากอดีต พฤติกรรมบางอย่างอาจมาจากสิ่งที่เราคุ้นเคยในครอบครัว เช่น ถ้าคุณเคยเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันด้วยวิธีเงียบไม่พูดกัน คุณอาจคิดว่านี่คือวิธีจัดการความขัดแย้ง และจึงดึงดูดคนที่ใช้วิธีเดียวกัน การทำงานกับนักจิตวิทยาหรือการเขียนบันทึกอาจช่วยให้คุณเห็นความเชื่อเหล่านี้ชัดเจนขึ้น สาม. ระบุคุณค่าที่สำคัญ ถามตัวเองว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์ เช่น ความปลอดภัย การสื่อสาร เปิดเผยหรือสนุกสนาน เมื่อรู้ว่าคุณค่าของคุณคืออะไร คุณจะมีเกณฑ์เลือกคนรักที่สอดคล้อง ไม่ใช่แค่คนที่ทำให้รู้สึกคุ้นเคย สี่. พัฒนาความรักตัวเองและขอบเขต คนที่รักตัวเองและตั้งขอบเขตชัดเจน มักไม่ทนกับรูปแบบที่ทำร้าย เมื่อคุณเห็นคุณค่าตัวเอง คุณจะไม่ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดี แม้ว่ามันจะคุ้นเคยก็ตาม ห้า. ทดลองสิ่งใหม่ เปิดโอกาสให้ตัวเองพบคนที่ไม่อยู่ในสเปคเดิม ลองเข้าร่วมกิจกรรมใหม่ที่ต่างจากที่เคย เช่น เรียนเต้น กีฬา หรือเข้ากลุ่มอาสา การพบจากคนที่มีพื้นฐานและค่านิยมต่างกัน อาจทำให้คุณเห็นมุมมองใหม่และไม่ตกอยู่ในวงจรเดิม หก. ถามคำถามก่อนลงลึก เมื่อเริ่มรู้จักใคร ให้ถามคำถามเกี่ยวกับค่านิยม ทัศนคติต่อความสัมพันธ์ และวิธีจัดการปัญหา เพื่อดูว่าคุณสองคนเข้ากันได้ในเชิงลึก ไม่ใช่แค่ความรู้สึกคุ้นเคย เรื่องเล่าที่ช่วยสะท้อนประเด็นนี้คือแป้ง เพื่อนสาวที่มักจะคบกับหนุ่มเจ้าชู้ เธอบ่นว่าทำไมเธอเจอแต่คนแบบนี้ จนวันหนึ่งเธอไปปรึกษานักจิตวิทยา และพบว่าพ่อของเธอเคยมีหลายความสัมพันธ์ แป้งจึงคุ้นเคยกับการต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้ได้รับความรัก เธอจึงไม่รู้ตัวว่าดึงดูดคนที่ทำให้เธอรู้สึกต้องตามใจอยู่เสมอ หลังจากเข้าใจประเด็นนี้ แป้งเริ่มตั้งขอบเขตและพัฒนาความรักตัวเอง เธอลองเดทกับหนุ่มที่ไม่ใช่สเปคเดิมอย่างคนใจเย็นและซื่อสัตย์ ในตอนแรกเธอบอกว่ารู้สึกเบื่อๆไม่มีอะไรท้าทาย แต่เธอก็ให้โอกาสตัวเองเรียนรู้วิธีสร้างความสัมพันธ์ที่สุขภาพดี ปัจจุบันแป้งมีความสัมพันธ์มั่นคงและบอกว่าความสงบและความซื่อสัตย์คือความตื่นเต้นรูปแบบใหม่ การเปลี่ยนรูปแบบความรักต้องใช้ความกล้าหาญที่จะมองเข้าไปข้างใน และยอมออกจากเขตคุ้นเคย จำไว้ว่าคุณมีสิทธิ์เลือกคนที่เดินเคียงข้างคุณ อย่าปล่อยให้ความคุ้นเคยที่ทำร้ายกำหนดอนาคตของคุณ อีกทั้งการรักตัวเองและรู้คุณค่าของตนเอง จะช่วยพาคุณไปหาความสัมพันธ์ที่สมดุลและทำให้หัวใจสุข ขอบคุณที่ฟังพอดแคสต์ตอนนี้จนจบ หากคุณเห็นตัวเองในเรื่องเล่านี้ หรืออยากแชร์ให้เพื่อนที่กำลังตกอยู่ในวงจรความรักแบบเดิมๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป เราจะไปต่อกันที่เรื่องราวของคู่รักที่ทะเลาะกันแล้วกลับมารักกันมากขึ้น สวัสดีครับ